สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ คลิปนี้ป้าจะพามาอัปเดตเอ่อเหรียญแล้วก็ราคาเหรียญคริปโตในแอป ZipMex นะคะ ตอนนี้ทางแอป ZipMex เองก็มีการเพิ่มเหรียญเข้ามาให้เทรดเป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็มีเหรียญที่ราคาถูกๆนะคะ ต่ำกว่า หนึ่ง บาทก็มีนะคะ หรือว่าต่ำกว่า ห้า บาท ต่ำกว่า สิบ บาทให้เก็บเยอะแยะไปหมดเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีของ ZipMex ก็อย่าลืมนะคะ คลิกลิงก์สมัครที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เป็นลิงก์ที่ได้รับการตรวจสอบมาแล้วว่าเป็นของจริงไม่ใช่ลิงก์สแปมหรือลิงก์ scam นะคะ ก็มาอัปเดตราคาเหรียญกันค่ะสำหรับ Bitcoin นะคะในแอป ZipMex ก็ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่หมื่นเก้าพันหกร้อย บาท แซด เอ็ม ที หกสิบสองจุดศูนย์สองสี่แปด Ethereum หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า USDT สามสิบสามจุดแปดหกเก้าหนึ่ง BCH หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซี เอท Plus สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด คอม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ Enjin หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ดสาม Gold หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าจุดเก้าหก Link หนึ่งพันหกสิบห้า LTC หกพันหกร้อยยี่สิบสามจุดเก้าแปด Maker เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสอง OMG ห้าร้อยห้าสิบสามจุดศูนย์เจ็ด แซน เก้าสิบจุดหนึ่งเก้า SXP แปดสิบสอง USDC สามสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ XLM สิบสองจุดหกสี่ XRP สามสิบแปดจุดแปดหนึ่ง YFI หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบหกจุดเก้าสี่ Six สองจุดสองห้า AXS ห้าพันสองร้อยหกสิบสี่จุดแปดสาม ต็อก หนึ่งจุดแปดสี่ ยูนิ แปดร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า ZRX สี่สิบจุดสี่หนึ่ง CHZ สิบห้าจุดสามหก BNT หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าสี่ FTT หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด FTT นี้เหรียญตัวนี้ก็ทาง ZipMex ได้ list มาให้ซื้อขายพักหนึ่งแล้วนะคะ ในส่วนของ BitKub นี้กำลังจะเปิดให้ซื้อขายได้ในอีกวันสองวันนี้นะคะ CRV หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ วัน Inch หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสามศูนย์ SNX สามร้อยสี่สิบ Hot ศูนย์จุดสี่เจ็ดสาม AAVE หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ดสอง Matic หกสิบสี่จุดหกศูนย์ แบต สามสิบสามจุดสี่ศูนย์ KNC หกสิบสองจุดเก้าสาม Alpha สามสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ แบน สามร้อยสิบสามจุดเก้าหก เอฟิน สิบเอ็ดจุดสองห้า BNB สองหมื่นหกร้อยเก้าสิบสาม โซ แปดพันสองร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด ADA หกสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม ดอท หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง อะตอม หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ลูน่า หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า เอแวก สองพันห้าร้อยสามสิบหกจุดสองเก้า อาร์ ยู เอ็น อี สี่ร้อยหกสิบห้า ที อาร์ เอ็กซ์ สามจุดสี่ห้า Algo หกสิบเอ็ดจุดเก้าสอง เอ็กซ์ ที แซด สองร้อยยี่สิบ เอส แอล พี สองจุดหกสี่ กาล่า สามจุดหนึ่งสาม ซูชิ สามร้อยเก้าสิบสี่ จี อาร์ ที สามสิบห้าจุดสี่เจ็ด โกโก้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ อันนี้ก็เป็นเหรียญในแอป ZipMex ซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็คือแอป ZipMex นี้จะมีข้อด้อยก็คือว่ามีจำนวนเหรียญน้อยนะคะ แต่ว่าในตอนนี้ก็ เราพูดคำนี้กับแอป ZipMex ไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีจำนวนเหรียญเยอะขึ้นเลย เยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเหรียญที่เป็น เอ่อ มาจากเกม DeFi พวกนี้ด้วยนะคะ ก็น่าสนใจนะคะ ถ้าใครที่คิดอยากจะลงทุนใน ZipMex นะคะ นอกจากนี้ทาง ZipMex เขายังมีโปรแกรม ZipUp กับ ZipLock นะคะ ซึ่ง เอ่อ น่าจะถือว่าเป็นเจ้าเดียวนะ เท่าที่ป้าทราบน่าจะเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยที่มีโปรแกรมให้เอ่อล็อกเหรียญแล้วก็รับโบนัสนะคะ แล้วก็รายปีนี้ก็ไม่เลวนะคะ ไม่เลวนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้น บางตัวก็ ห้า แปด สิบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะคะ มันจะมีเลเวลนะคะ ลองเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะคะ สำหรับ ZipUp ZipLock นะคะ แล้วก็ยังมีพวก เอ่อ โปรเจกต์อื่นๆนะคะ ที่แจกเหรียญค่อนข้างจะบ่อยนะคะ เอ่อ แล้วก็ทำการตลาดค่อนข้างดีนะคะ สำหรับ ZipMex ZipMex นะ ถ้าใครยังไม่มีบัญชีเนี่ย ป้าก็แนะนำเลยนะคะ เราสามารถที่จะ เอ่อ ล็อกเหรียญฝากเหรียญแล้วก็ได้รับโบนัส เอ่อ เป็นจำนวนที่น่า น่าพอใจ น่าสนใจนะคะ เอาละค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ